อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการสอนยิงโฆษณาที่หลายคนอยากรู้แล้วว่ามันยิงอะไรยังไงคือมันไม่มีอะไรหรอกเออ การยิงโฆษณาก็คือการโพสต์ สำหรับคือถ้าเกิดหลายท่านน่ะ อาจจะสอนยิงอย่างนี้เว้ย ตัวจัดการโฆษณาไปที่ตัวจัดการโฆษณา Ad Manager แล้วก็สร้างแคมเปญเนี่ยดูตรงเนี้ยให้มันเป็นบัญชี Ad สองอันนี้เป็นบัญชีของผม แล้วก็ไปที่กดสร้างแคมเปญ แล้วก็แบบ สร้างโฆษณาตามคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย มันดูยุ่งยากเห็นปะ คุณจะสร้างวัตถุประสงค์อะไร เอาจากข้อความอ่าเอาข้อความชื่อว่าอะไร เอาเงินเป็นกี่บาท สร้างชุดโฆษณา สร้างโฆษณาจากโพสต์อะไรอย่างเงี้ย แม่งเห็นในหลายคลิปที่มันเปิดคอร์สสอนแม่งมัน มันทำไมต้องสอนให้มันยุ่งยากวะชีวิตเนี่ย คือเราไม่ต้องเราไม่ได้เราขี้เกียจ คือความจริงอะที่ผมทำนะ ผมไม่ได้มาสร้างอะไรอย่างนี้แหละ มันปัญญาอ่อนสำหรับผมนะ มากดสร้างปัญญาอ่อน มันมีวิธีลัด คือไม่งั้นนะเราก็ต้องมาสร้างอย่างเมื่อกี้ที่บอก แล้วมีวิธีลัดเนี่ย คือเราไปกดโพสต์ กระโปรง เทนนิส ยั่วยั่ว เซ็ก ไม่เอาเดี๋ยวมันแบน ใส่แล้วน่ารัก ผ้าอย่างดี อ่ะแล้วก็โฆษณาอันเนี้ยอยู่ที่คอนเทนต์เราเราจะต้องใส่ให้มันดูน่าสนใจอ่ะเอออันนี้ขี้เกียจใส่แล้วก็กดโพสต์ พอกดโพสต์เสร็จใช่ปะอ่ะแล้วก็ไปที่โพสต์ refresh เนี่ยกระโปรงเทนนิสใส่แล้วน่ารักเห็นปะ คือ เนี่ย promote post อันนี้คืออันนั้น โฆษณาของเราที่คนจะเห็นคืออันเนี้ยสำคัญต้อง ต้องแบบมีโปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรให้มันน่าซื้ออ่ะไม่ใช่ว่าเอ๊ะกระโปรงแล้วไงคือบางครั้งอ่ะถ้าเกิดสมมติเราขายเสื้อผ้าปะแล้วจะยิงโฆษณาไปอย่างเงี้ย มันคิดว่าไอ้แค่แม่ง เวลาเลื่อนผ่านก็คิดว่าแบบคนนี้เป็นเพื่อนเราแล้วมันซื้อกระโปรงมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราต้องบอกลูกค้าว่าเอ้ยกูขายนะมึงสนใจซื้อเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ค่อนข้างสำคัญนิดนึงไม่งั้นเลื่อนไปก็คิดว่าแบบเพจที่เรากดถูกใจแล้วมันอัพรูปเฉยๆแบบโชว์กระโปรงกระโปรงใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเลื่อนอ่าน ขายด่วน ตัวละเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยให้มันรู้ว่าขายอ่ะเราก็กด promote post นี่ promote post เนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบคือกระตุ้นให้คนตอบตอบโต้ตอบก็คือไลค์แชร์แล้วก็แสดงความเห็นอะไรอย่างเงี้ย แสดงความรู้สึกมึงไม่ต้องมารู้สึกดีหรอก แนะนำถ้าเกิดจะขายของให้เชื่อมต่ออันนี้ผมว่ามันดีกว่าไอ้นี่ก็ขายได้แหละแต่มันประสิทธิภาพไม่ค่อยดีนะถ้าที่สังเกตมาเชื่อมต่อแล้วแชทกับลูกค้า เนี่ย ส่วนอันเนี้ยกลุ่มเป้าหมายอ่ะอ่ะ กลุ่มเป้าหมาย เนี่ยอันนี้ก็เลือกเป็น Messenger กลุ่มเป้าหมายแล้วก็สร้างใหม่ สร้างใหม่ ชื่อ กระโปรง แทนนิส อ่ะ กลุ่มเป้าหมายแล้วก็ ประเทศไทย เห็นปะ ไทย อ่าประเทศไทย ประเทศไทยมี สี่สิบแปด ล้านคนอ่ะตรงกับกระโปรง อ่าแล้วก็แนะนำดิ mini skirt อ่ะ คือมันอาจจะมีกลุ่มอะไรอีกนะอีกก็ไม่รู้นะ เอไล อันนี้กลุ่มเป้าหมายก็ตั้งๆไปอ่ะอันนี้สมมุติ จำกัดให้แคบลงเนี่ยอันนี้สำคัญอันนี้คือกระโปรงยังไงก็ต้องใส่ต่อไป กระโปรงยังไงก็ต้องใส่คือหมายถึงใส่อันนี้นะไม่ใช่แม่งไปใส่กระโปรงมานั่งฟังผีเข้าอันนี้ก็เป็นนักช็อปในตำนานเอ้ย <laughs> นักช็อปมีส่วนร่วม นักช็อปที่มีส่วนร่วมอันนี้ยังไงก็ต้องใส่ เนี่ยเห็นปะมันจะ ตอนแรกตอนแรกสิบเจ็ดล้าน แต่ถ้าเกิดเรานักช็อปคนที่แม่งมันช็อป นักช็อปนักช็อปในที่มีส่วนร่วมคืออะไร คือคนที่แม่งกดปุ่มซื้อแล้ว เนี่ยดูดิคนที่กดปุ่มเลือกซื้อเลยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือแม่งซื้อซื้อของมาใหม่คือมันเคยมีประวัติการซื้ออะ หรือไม่อะถ้าเกิด ท่านอยากได้เพิ่มอะท่านก็นั้นอะ การจ่ายเงินด้วย Facebook อะเนี่ย ผู้ชำระเงินด้วย Facebook แต่ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยมีคนอยู่เห็นปะแค่สามแสน ผู้ชำระเงินด้วย Facebook ในรอบสามสิบวันที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนเลือกดู เลือกดู แต่ว่า แม่งเลือกคอมกาก ช่างแม่งมัน ไอ้จ่ายเงินนี้ผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญอะไรกับมันมากเนี่ยเห็นปะกิจกรรมอธิบายผู้ที่มียอดใช้จ่ายด้วยการชำระเงินบน Facebook เมื่อสามเดือนที่ผ่านมามันไม่ค่อยได้ใช้อะเออเอาออกไปก็ได้ และต่อไปถ้าเกิดสมมติเรา drop จาก Shopee มาขายใน ใน Facebook เราต้องอันนี้ ต้องไม่รู้จัก Shopee คือแบบมนุษย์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 ป้ามนุษย์ผู้หญิงที่ Lazada ไม่ต้องไม่รู้จัก Shopee ไม่รู้จัก Lazada เห็นปะได้สองล้านแล้วก็อยากได้เก็บเงินปลายทางได้ปะก็เป็นอะไรวะ Mobile Banking Mobile Payment อ่ะ แล้วก็ มีอะไรอีกวะ Internet Internet Bank Net ไหนว่า internet banking จำชื่อมันไม่ได้อะก็ไปดูคลิปที่สอนเลือกกลุ่มเป้าหมายอะเอออะสมมติมีแค่นี้ ถ้าเกิดสมมติเราเลือกพวกนี้เราค่อนข้างจะได้กลุ่มเป้าหมายที่แน่นอนคือสนใจในกระโปรงแล้วก็แม่งเพิ่งมีการช็อปมาและที่สำคัญไม่รู้จัก Shopee ไม่รู้จักอันนั้น ไม่รู้จัก mobile banking ก็นั่นแหละไม่รู้จัก mobile banking คิดดูดิมันไม่รู้จัก mobile banking ไม่รู้จักแอปมือถือแต่มันมีการเลือกซื้อในสัปดาห์ที่ผ่านมาหมายความว่ามันเลือกซื้อแล้วมันจ่ายเงินไงก็ต้องเก็บเงินปลายทางมันค่อนข้างแน่นอนแล้วว่า ลูกค้าเราเก็บเงินปลายทางอะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดเราเลือกประมาณเนี้ย คือเก็บเงินปลายทางเพราะว่าแม่ง ซื้อกดปุ่มซื้อแต่แม่งไม่มีบัญชีธนาคารมึงไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วกดโอนเงินนี่ไงวะอ่ะ แล้วก็กดบันทึกอ่ะ เห็นปะ กับกลุ่มอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มและกระโปรงเทนนิสอ่ะ mobile เกมนิสสนใจอันนี้แล้วการจัดวางอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเลือกทีหลังก็ได้ผมไม่เลือกใน Instagram ไม่เลือกใน Messenger งบอ่ะ ผมแนะนำให้วันละสามสิบดีที่สุดอย่างผมก็ใส่ไป สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เอ้ย ใส่ไปเก้าสิบวัน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ได้ปะวะ ยี่สิบ เนี่ย สิบ ได้ปะวะ สองพันเก้าร้อย สองพันแปด ได้ปะเดี๋ยวดูก่อน สองพันเจ็ด นี่เอ้มันจะบอกนี่เห็นปะ งบที่มากต่ำสุดคืออันนี้มันต้องใส่สองเก้าหกหกแล้วก็ใส่สองเก้าแปดศูนย์ก็ได้เกินมาหน่อยนึง เนี่ยเห็นปะวันละสามสิบสามบาท เข้าถึงผู้คนวันละสองร้อยถึงหกร้อยต่อวันก็จัดว่า โอเคอยู่นะ เพราะว่าจ่ายแค่สามสิบบาทเข้าถึงหกร้อยแล้วค่อนข้างเป็นกลุ่มที่ คิดว่ามันจะซื้อเออ เนี่ยแล้ววิธีการชำระเงินเราก็ แอดไปแล้วเราก็กดโปรโมทเลยตึง อ่า บัตรเครดิตเฮ้ยเราแอดไปแล้วนี่ว่า ไอคลิปที่แล้วเราก็แอดไปแล้วนะ เพิ่มวิธี ชำระเงินแบบใหม่แสดงว่าวิธีที่อัดคลิปไปที่แล้วใช้ไม่ได้ผล แล้วก็มาเนี่ยเพิ่มตรงนี้ก็ได้ อ๋อที่อัดคลิปครั้งที่แล้วอ่ะเดี๋ยวต้องไปลบทิ้งว่ะมันต้องไป ลิงก์กันอีก คือความจริงเราไม่ต้องสร้างก็ได้เรามาสร้างตรงนี้ก็ได้เออ อัดคลิปที่แล้วก็ลืมๆมันไปเดี๋ยวผมลองที่สร้างซ้ำได้ปะวะ อ่ะ ก็เมื่อกี้ก็กด add บัตรเครดิตไปได้เลยบัตรเครดิตเดี๋ยวจะมาสอนว่า add ยังไง เอ้ยไม่ได้ถ้าท่านมีบัตรเครดิตอยู่แล้ว add ไปได้เลยคือใส่ชื่ออะไรเหมือนซื้อของออนไลน์แต่ถ้าเกิดไม่มีไม่มีบัตรเครดิตเดี๋ยวผมจะสอน ว่ามัน add ยังไงนี่เห็นปะ นี่เห็นปะ มาสเตอร์การ์ดวิธีชำระเงินมาสเตอร์การ์ด จ่ายด้วยบัตร จะ add ไปเมื่อกี้ คือตอนแรกก่อนหน้านี้ผมมีคลิปสอน add ในตัวจัดการมันไม่ต้อง add ตรงนั้นก็ได้มา add ตรงนี้ดีกว่าง่ายกว่าเออ ถ้าผมไปลบคลิปนั้นออกเออเนี่ยพอเรา add จัดไปปะ เหลืออะไรวะ ก็น่าจะครบเลยเนี่ย บันทึกการเปลี่ยนแปลง เนี่ยมันก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ ภาพรวมอ่าเห็นปะอยู่ในระหว่างการพิจารณาเรา add เรา add ไปปุ๊บมันก็จะอยู่ในระหว่างการพิจารณา อ่าแล้วเราก็ไปดูที่ตัวจัดการโฆษณา refresh refresh แม่งไม่มา เดี๋ยวแป๊บนึง pause ก่อน อ่ะมาเอ้ยผมรู้แล้วเว้ยผมไม่ได้ทำผิดผมต้องไปกู้เอาคลิปคืนมาก่อน คือมันจะมีคลิปก่อนหน้านี้ท่านก็ add ไปบัญชีโฆษณาไป add ไปแหละ แต่เมื่อกี้ทำไมต้อง add เพิ่มเพราะ ก็ทำไม add เพิ่มก็ไม่รู้แต่มาดูโปรโมทอีกครั้งหนึ่งเห็นปะ บัญชีโฆษณาเนี่ย ยิง ad เนี่ยมันจะมีตอนแรกมันไม่มีให้เลือกใช่ปะอันนี้มันมีเลือกบัญชีหลักกับบัญชีธุรกิจเห็นปะ บัญชีหลักคือไอ้ที่เลขบัญชีที่เรา add ไปเมื่อกี้เลขไอ้ธนาคารที่เรา add ไอ้เลขอะไรวะ เลขบัตรเครดิตที่เรา add ไปเมื่อกี้ส่วนไอ้อันเนี้ยเรา add ไปตั้งแต่ อี พี ห้าเอออันนี้คือ อี พี หกเรา add ไปตั้งแต่ อี พี ห้า อี พี ห้าทำไมต้องสอนให้ add เพราะว่าจะได้มีบัญชีนี้ไงเออจะได้มีบัญชีนี้ที่ อี พี ห้าแต่เมื่อกี้ผมลองกดโพสต์ท่านก็เห็นปะว่ามันไม่ยอมขึ้นนะมันเป็นหอยหลอดอะไรก็ไม่รู้ มันไม่รู้มันเป็นอะไร มันไม่ขึ้นก็ครั้งแรกอะ add add ไปก่อนบ้าจี้ไปก่อน แล้วเราก็ยกเลิกโฆษณา ยกเลิกโฆษณาตรงเนี้ยเห็นปะตอนแรกอะ ad มันไม่เห็น ตรงเนี้ยมันจะมี ad สองพันยี่สิบคือบัญชีธุรกิจแล้วก็มีบัญชีส่วนตัว บัญชีส่วนตัวเนี่ยก็ เนี่ยโพสต์ที่เราพิจารณาให้เราลบทิ้งก่อนอันนี้อาจจะดูงงๆนะทำครั้งแรกแม่งงงๆผมก็งง แล้วก็ลบทิ้งไป คือครั้งแรกอะครั้งแรกมันเหมือนมันจะบังคับให้โพสต์ในบัญชีรูปแบบบัญชีส่วนตัวไงต ตอนนั้นผมก็เจอปัญหานี้แหละเออ เพิ่งรอมันลบก่อนรอมันลบครบ อืม ครั้งแรกอะมันจะ มันต้องทำอย่างเมื่อกี้ก่อนมันต้องทำไปเล่นๆนะ พอมาครั้งที่สองปุ๊บเรากดโปรโมทโพสต์ใหม่ ก็เหมือนจะงงถ้างงก็ย้อนกลับไปดูใหม่ ก็ไม่เข้าใจทำไมต้องทำสองครั้งวะทำครั้งเดียวไม่แน่ใจเนี่ยแล้วก็กดโปรโมทโพสต์ใหม่นะ เพิ่งกดโปรโมทโพสต์ แล้วตรงเนี้ยเลือกเป็นบัญชีธุรกิจ ad สองพันยี่สิบ ซึ่งบัญชีธุรกิจนะกลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกไว้เมื่อกี้ไอ้กระโปรงเทนนงเทนนิสน่ะมันจะไม่มีเราต้องมาสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่แม่งเสียเวลาฟรีเลย คือถ้าเกิดท่านดู ท่านดูคลิปนี้ไอ้ครั้งแรกอ่ะท่านใส่หาอะไรไปก็ได้ เอออันนี้เราก็ตั้งกลุ่มเป้าหมายใหม่อ่ะ เออเออแต่มันก็ยังบันทึกอันนี้เนาะ ไม่เสียฟรีเว้ย มันก็ยังบันทึก บันทึกไอ้ที่เราเลือกไว้ล่าสุดอ่ะแล้วก็บันทึก เห็นปะ สเกิร์ตอ่ะผู้ชายเห็นปะผู้ชายเฮ้ยแม่งมีด้วยเหรอวะผู้ชายที่สนใจกระโปรงสามแสนกว่าเรากลุ่มเป้าหมายเป็นผู้หญิงเออลืมเลือกเพศกระโปรงแม่งก็เอาเป็นผู้หญิงอย่าเอาเลือกผู้ชายอันนี้เป็นแบบเฮ้ยเผื่อเผื่อเพศที่สามเขาอยากใส่แล้ววะก็เอาทั้งหมดนั่นแหละ อ่ะ เอากดบันทึก ปึ้ง สำคัญนะเพราะว่าตรงเนี้ยให้ระวังเรื่องบัญชีตรงนี้ให้ดีคือครั้งแรกอะแม่งมันต้องบังคับใส่หาอะไรไม่รู้แบบแบบไม่แก้ขึ้นนะเด้งหน้าเนี้ย เออ ซึ่งครั้งแรกมันไม่มีวิธีชำระเงินไม่รู้ทำไมไม่ขึ้นวะก็ครั้งแรกก็ใส่ไปมั่วๆเออ แล้วก็มากดโพสโปรโมทใหม่แล้วก็ใส่ โปรโมทครั้งต่อๆไปอ่ะ เอาอันนี้ตลอดจำไว้ให้ดีนะโปรโมทครั้งต่อๆไปเอาอันนี้ตลอด แล้วไอ้ที่ทำไว้ครั้งแรกก็ไปลบทิ้งโดยการเนี่ย ไปที่บัญชีส่วนตัวมันก็จะมี ad ก็ลบทิ้ง เนี่ยแล้วก็กดโปรโมท ให้เลือก ad สองพันยี่สิบนะตลอด แล้วก็กดโปรโมทอ้าวไอ้เหี้ยแม่งขึ้นบัตรอีกแล้ว ก็เราก็ใส่บัตรไปใหม่ มันทำไมต้องใส่สองครั้งสามครั้งวะก็ไม่เข้าใจว่ะ นั่นเดี๋ยวต้องไปลบคลิปที่แล้วทิ้งอีกแล้วเนี่ยอ่ะขอใส่บัตรไปก่อนวะ อ่ะหลังจากที่เราใส่บัตรไปแล้วก็กดแต่ถ้าเกิดใครมี PayPal ก็ใช้ PayPal ก็ได้นะเออ เนี่ยเห็นปะสังเกตนะเราต้องเลือกบัญชีเป็นแอดซึ่งครั้งแรกแม่งมันจะไม่มีเว้ย ครั้งแรกแม่งมันจะไม่มี เนี่ยบัญชีเป็นแอดนะอย่าเป็นบัญชีส่วนตัว แต่ครั้งแรกอะมันต้องแอดบัญชีส่วนตัวก่อนเป็นหอยหลอดอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าเกิดครั้งแรก ใครมีแล้วเป็นบัญชีแอดเลยก็ บัญชีธุรกิจเลยก็เลือกไปเลยแต่ของผมแม่งมันไม่มีให้เลือกก็แก้โดยการแอดบัญชีส่วนตัวไปก่อนแม่งงงนะคลิปนี้บอกไว้เลยขออภัยด้วยคือมันทำครั้งเดียวไง เนี่ยแล้วก็มาที่หน้าจัดการโฆษณา หน้าจัดการโฆษณาถ้าเกิดหาโฆษณาเนี่ยมันมันมีแล้วถ้าเกิดหาโฆษณาไม่เจอไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่าท่านไม่ได้เลือกตรงนี้ เนี่ย มันจะมีบัญชีส่วนตัวกับบัญชีธุรกิจ เห็นปะบัญชีธุรกิจมาแล้ว อาจจะงงๆนะ ผมขอโทษด้วยที่ทำให้งง เพราะว่า ไม่ได้ทำนานแล้ว มันทำครั้งเดียวแล้วมันก็ลืมไปแล้ว แล้วมันก็เป็นปัญหาอย่างที่เห็นนะ ใครงงก็พยายามดูคลิปหลายๆรอบแล้วกันคลิปนี้ขออภัยจริงๆ เนี่ย แล้วสมมติเราโพสต์ไปแล้ว เนี่ยครั้งต่อไปก็ไม่งงนะ ครั้งต่อไปเนี่ยท่านโปรโมทโพสต์ ท่านก็เลือกที่ไอ้อันนี้ได้เลย มันเลือกให้อยู่แล้ว แล้วท่านจะเลือกกลุ่มเป้าหมายใหม่หรือ หรือตั้งกลุ่มเป้าหมายเองอะไรก็ก็ไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่ามันจะงงแค่ครั้งแรกที่ทำอ่ะเออ เพราะว่ามันจะจำไอ้เป็น ad สองพันยี่สิบ แล้ว อ่ะ อันนี้หัวใจของการโฆษณาอีกอันนึงคือเนี่ย อย่าลืม งบประมาณไม่ต้องดู แล้วเราตั้งไปแล้ว เนี่ย ดูอันนี้การจัดวางหลายท่านเจ๊ง เจ๊งเพราะว่าไปเลือกแม่งวางทุกอย่าง ให้เอาออกเนี่ย อินสตาแกรมเอาออกเลย เอาออก เอาออกไม่ให้หมด เหลือแค่ Facebook ฟีดข่าวกับ Facebook Marketplace เหลือแค่สองอัน พอ แล้วต่อไปอันเนี้ยก็ไม่มีอะไรมาก เห็นปะมันก็จะเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างโฆษณา อ่า แล้วข้อความการเริ่มสนทนา มันก็ตั้งได้เห็นปะ มีอะไรให้ช่วย สามารถตั้งได้ สนใจ สนใจ เอลยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วแต่ท่านจะตั้งอ่ะเออ และสามารถคำตอบอัตโนมัติก็ตั้งได้ แต่ผมแนะนำอย่าไปตั้งคำตอบอัตโนมัติ เพราะว่าเอาไปตั้งคำตอบอัตโนมัติที่บอทจะดีกว่า อ่ะ เนี่ยที่แก้ที่แก้หลักๆคือแค่ตรงเนี้ย แค่หลักๆคือเนี่ย แล้วก็กดเผยแพร่ กดเผยแพร่ อืม และวิธีเช็คดูว่ามันเผยแพร่หมดยังเนี่ย ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าเรายังเผยแพร่ไม่หมด คือบางครั้งมันจะมีความงงงวยตรงที่ เนี่ย ถ้าเกิดเราแก้เนี้ย แล้วเราไปกดเผยแพร่มันก็จะเผยแพร่อันนี้ ถ้าเราไปกดอันเนี้ย มันก็จะเผยแพร่อันนี้ อย่างเมื่อกี้ เราแก้อันนี้เห็นปะมันก็ยังไม่ได้กดเผยแพร่ตรงเนี้ย คือมันต้องมาไล่กดให้หมด แต่ถ้าเกิดขี้เกียจไล่กดท่านก็พับ ยุบไป แล้วก็เนี่ยมันจะมี ดูว่า เอ้ย มึงยังไม่ได้เผยแพร่นะ ชื่อว่าโพสต์กระโปรงเทนนิส อัปเดตชิ้นงานโฆษณา ก็กดเผยแพร่ไป ก็ประมาณนี้ ไอคลิปนี้อาจจะดูงงๆก็ขออภัยด้วยว่ามันเป็นการตั้งค่าครั้งแรกอะเออ แต่ถ้าเกิดท่านตั้งเสร็จแล้วท่านไม่ต้องไปอะไรแล้ว ครั้งต่อไปเนี่ย ก็อย่างที่บอกอะโปรโมทโพสต์ โปรโมทโพสต์แล้วก็เลือกกลุ่มเป้าหมาย เออ อัพโพสต์ใหม่โปรโมทโพสต์เลือกกลุ่มเป้าหมายอะไรประมาณนี้เออ คลิปนี้ก็อาจจะงงๆหน่อยนะ ดูหลายๆรอบแล้วกันถ้าไม่เข้าใจ อ่ะ ก็นั่นแหละ อย่างที่เห็นอะมันมีปัญหาตรงที่แม่งตอนแรกไม่เห็นบัญชีโฆษณา ไม่เห็นบัญชีธุรกิจเลย แล้วก็ต้อง add ธรรมดาไปก่อน อ่ะ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ